ลอง
สวัสดีครับ อยู่กับเสี่ยภพดั้มซิ่งครับผม
อยู่กับเสียเฟิร์สถนนหักครับ
ถ้าจะเอาถ้าต้องเอารู้ฝนตกมาเองก็ได้งานได้การอะไร
ทำยังไงเอารถออกนะ
หยุดแล้ว
พอแล้ว
อะไรนะ
แล้วฝนตกแล้ว
มันลื่นอะนี่คนนี้ลื่นเลย แรงอยู่รถอันเก่งให้ติ๊กตรงมา
ได้งานได้การนะ
เอารถพิรัตออกค่ะ
มึงเอาไมโครไปเปิดพื้นนี่ก่อน
แล้วรถไทยขนาด
เอารถนี้ออกมาดันออก
ว่ารถพี่
ทำงานต่อ
รถไทยเลย ดัน
ฝนตกแล้วเนี่ย
ไมโคร
เออมีโคอ่ะ
ทำไง
พี่ถอยมาชนเลยปุ้ง
ไม่พี่ถอยมาก่อนเขาเห็นอยู่ไอ้ตากแรกเขาเห็นแล้วเขาถอยมา
แต่ได้เยี่ยมที่นี่แล้วจนเดินหน้าผู้หมอซื้อ
เอา อย่าต่อกับพอดอะไร บายุรมราชแจงสันเนาะ
เฮ้ยไปบ้านเราเต็กไป
แบบอันเจ็บอันนี้นี่ เจ็บเลย
เจอจอดใหม่ก็ต้องเลย
ต้อง หักฝั่งนี้อย่างเดียวหักฝั่งนี้ทางเดียวได้ทางเดียว
แล้วเลย
หักกลับไม่ได้มันติดตรงนั้นอ่ะเออ
ที่ เรียนอยู่ไม่โคตรเดินจริง
นี่เจ็บอันนี้เป็นหักบ้าน
เรามูนะบ้านหนูเจอ
ไม่ติดไม่ถ้าหักงั้นไม่ติด แต่ถ้าถ้าล้อตรงติด
เอ็งหักไงสุดเลย หักมานี่ไงสุด
ครั้งขึ้นไปได้ครับ
ดูครับสภาพรถโอ้แย่อะไรงานนี้ ใส่อันนี้แรงมาเพิ่มสองร้อยตัวนะ ติ๊กเกอร์นี่
มีทุกคันครับ
ติ๊กเกอร์ดินด่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวดันรถออก
เอาปะ
ดันดูสิ
ฮะ
เดี๋ยวมันขึ้นไปดิเข็มเข็มขึ้นไป
ดันเลยอย่าดันเลยเดี๋ยวฝนมันตก
อะไรสตาร์ทเครื่องไม่ได้ใช้เครื่องค้าง
ฮะ
เครื่องค้าง
อะไรกันไรครับ
ตัวเนี้ย
มาดันออก
ไม่ต้องสตาร์ทดันเปล่าว่างไหมล่ะ
ไปเข็มดันออกดิ
ว่าง ไปขับรถดิ
เดี๋ยวว่างอยู่ครับ
ไปถ่ายคลิปก่อน
ย้อนย้อนให้มันคุย
เฮ้ยเฟิร์สครับ
ไอ้
ดินแล้ว
ขับขับโอโลเฟิร์ส
นี่ขึ้นขึ้นไป
เฟิร์สขับโอโล
ว่าเงียนบอสิตัวตีนนะ ไปไปได้
เดินเอาอู้
นะ
เป็นไว้ไว้ตัวไอ้เจ้าพวงมาลัยตัว
ให้พี่ฟิล์มเปิดนะเปิดดูทีวีตอนนี้
ไม่ใช่ยังไปดันดูซิดันดูซิดันโอ้โห
ไปไป ดูครับ
เปิดรองเท้าลงมาเลยเด้อ
เมาครับผม ถอยรถ ก็งานก็ไม่เดินเลยนะเพราะว่าฝนตกแล้ว แย่เลยครับงานนี้ ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดดันเลย นี่ครับ โอ้เมาครับ เจอโรโบคอปนะ ดีนะไม่ถอยชนแมคโครแล้วตกไม่งั้นแย่เลยครับ เออเฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละ ติดไหม ต้องเอารถพิรัตออกอ่ะ โอเคโอ้ ไฟแตงตก
ไป
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ฮะ ฮะ ขับรถก็ถ้าเมาก็อย่าขับนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้นะ หัวบุบหมดเลยครับผม ไม่ได้ถ่าย โอ้แย่เลยครับงานนี้ เอ้นี่เอารถนี้ออก ให้ไมโครดันออก บัสนู่นนู่นกันนอกบัส รัดนู่นเนาะ ก็ต้องเปิดคันน้ำว่าล้อมันติดไอ้ บัส เดี๋ยวใกล้เอารถนี้มาแน่ว่าใกล้จะขึ้นออกมา แย่เลยครับงานนี้ อาการหนักครับ รถป๋าเลียวครับ โอ้รถว่าจะทำงานสบายๆครับแต่ก็ทำไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าสภาพนี้เนาะ ก็ต้องคุยกันไปครับ เมาแล้วก็อย่าขับรถนะพี่น้องไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ครับก็เป็นเคสแรกนะที่ผมเจอครับแบบนี้ ผมไม่เคยเห็นเลยแบบ ผมขับแมคโครอ่ะผมยังเสียวอ่ะ ถอยมาแรงเกิน ผมต้องเอาแมคโคร ยันรถสีขาวนี่ที่โดนชนไว้นะ ก็ชนมาเต็มที่เลยครับ พึ่งรถดำนี่ถอยถอยจะชนแมคโครผมเอามือยันไว้นะ ก็ไม่รู้จะซ่อมเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คนนี้คันนี้ก็ต้องซ่อมให้นะนี่คันขาวนี่โรโบคอป ฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมา ก็คันนี้ก็ไออะไรนะเขาเรียก ทำทำของเสียหายมาเยอะนะ ตอนแรกก็ไปชนบ้านเขาชนหลังคาเขาแบบวุ่นวายครับ อ๋อวันนี้ก็หนักสุดนะชนหกล้อครับ ผมยังเสียวแทนเลยคนขับคนขับจุกร้องไห้เลยนะ คันเขียวไง <laughs> หนักการเอาเรื่องครับโอ้ เอ้คนขับไม่โคนี่ยังจะแกล้งอยู่อีกนะ <laughs>
ได้แล้วเห็น
ก็พวงมาลัยหักไม่ได้ครับต้องถอดคอนโซลถอดอะไรออก เฮ้ยเฮ้ยถอยดูข้างหลังด้วยนะเว้ย <laughs> เบาได้เบาลูกพี่ เฮ้ยตกสายนี่เป็นเรื่องนะ เออ โอ้ อันตรายอันตรายเอา ดันเลย เออ เอาเฮ้ยดันเป็นปะเนี่ย โอ้ เดี๋ยว ออกมา อันนี้ โอ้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 บิดตัวบิดตัวหน้าสายโอ้ ไอ้นี่มันเถื่อนจริงๆ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สหักกลับนิดนึงเออ หักกลับหักกลับ เข้มเข้ม ไอ้เข้มอันนี้มันจะหัก หักกลับนี่ได้ปะ หักกลับไม่ได้เหรอ
ไล่ไปล็อก อ่าเลยเลยเลย
หานี่มึงดันค่อยๆดีจะดันแรงว่ะ
ดีออกดิ
มันไม่มี power เออเข้มดันฝั่งนั้นแหละดันมาเนี่ย เออ โอ้อะไรอะไรอะไรพอพอ หักไม่ได้ครับมันล็อก ดึงถอยหลังเลยปะ ดึงถอยหลังคืนอ่ะ โอ้ดินเยอะดินอยู่นี่